สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำน้ำราดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบกันนะคะ วิธีทำไม่ยากไปดูกันค่ะ กระเทียมขิงรากผักชีนะคะ เอาไปตำให้ละเอียด ค่ะ ก็พอตำละเอียดแล้วนะคะ ก็ ตักไอเนี้ยค่ะ น้ำซุปที่เราจะต้มเนี่ย ใส่ไปในนี้เลย นะคะ มันจะได้ ล้างครกไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาไปเทใส่หม้อตั้งไฟกัน นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปนะคะ อันนี้ใช้คั่วก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่ผงพะโล้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะขม ใส่น้ำเต้าเจี้ยวไปนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยซีอิ้วขาวนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ถั่วลิสงบดด้วยนะคะ ถั่วลิสงบดนะคะ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ให้เพื่อให้เขากลมกล่อมนะคะ ไม่เอาแบบว่าเปรี้ยวนะคะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ สีเขาจะได้ดูเข้มนะคะ ค่ะ พอเคี่ยวจนได้ที่แล้วนะคะ ได้ความหอมแล้วนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ตักเครื่องไอ้นี่สมุนไพร ออกก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนที่ทำอันนี้ค่ะ น้ำราดนี้ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงเนี่ย ตัวเดียวกันนะคะ ถ้ามีน้ำหมักของ หมูแดงนะคะ แล้วก็การย่างหมูแดงก็เอาเทลงไปผสมด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เหล้าจีนนิดหน่อยนะคะ เหล้าจีน หาซื้อได้ที่แผนกเหล้าทั่วไปนะคะ ตามห้างนะคะ มีขาย แล้วก็ใส่น้ำมันงานะคะ นิดหน่อย นะคะ ใส่เพื่อให้เขามีความหอม ค่ะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่แป้งมันให้เขาพอเหนียวนะคะ ค่ะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่แป้งนะคะ แป้งมันก็ได้ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเหนียวอะไรก็ได้ค่ะ เอาตามที่มีอะค่ะ ให้เขาเหนียวเหนียว เวลาราดไปในหมูแดงหมูกรอบ เขาก็จะได้เกาะตัวหมูดีนะคะ ให้เหนียวเหนียวหน่อยๆ ค่ะก็ดูเอาตามความเหนียวที่เราพอใจนะคะว่าจะชอบเหนียวประมาณไหนนะคะ ค่ะแล้วก็คนต่อไปสักแป๊บหนึ่งให้แป้งเขาสุกก่อนนะคะก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูกรอบนะคะสำหรับที่ทานกับข้าวหมูกรอบเนี่ยก็ทำชิ้นให้หนาหน่อยนะคะเพื่อที่เนื้อข้างในเขาจะนุ่มนะคะ ถ้าทำไว้ผัด คะน้าหมูกรอบอะไรอย่างนั้นนะคะทำชิ้นเล็กได้นะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ โอ้น้ำหมูกรอบของน้ำเนี่ยค่ะน้ำราดของเรานะถ้าใครอยากแต่งสีก็แต่งได้นะคะใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปนะคะ แหม่มก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะหมูแดง เราก็จะใส่หมูกรอบกันเอาเยอะๆเลย สูตรกุนเชียงนี่ก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ ลองทำดู จานนี้สรุปว่าทำทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็กุนเชียงนะคะ พวกแหม่มเอาหนังขึ้นดีกว่าแบบนี้โอ้น่าอร่อยมากๆเลย นี่ค่ะทำทานเองก็ต้องเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เราก็ ตักน้ำ ราดเลยค่ะ ค่ะประมาณนี้ นะคะแล้วก็แต่งผักชีต้นหอมอะไรมีก็แต่งไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำราดหมูแดงหมูกรอบ